พ่อแม่น้องออนิวว่ายังไงคะ คันนี้มีมาให้แล้ว 1 คันสวยๆเลยกับ 4 ประตูตัว d-max ของเรา เครื่อง 1.9 Blue Power แล้วนะ คันนี้ได้ปี 2019 ด้วย ใช้งานเพียงหลักหมื่น ราคาดีด้วยเพียง 399,000 เท่านั้น ฟรีดาวน์ยอดจัดได้เต็ม คันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 7,000 นะคะ เครดิตไม่มีปัญหาพี่ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ ทักแชท add ไลน์ได้ตลอดเวลาไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกัน ดูสภาพภายในนะ คุมโทนด้วยสีดำด้านในนะ สภาพอย่างว้าวเลยคอนโซลนะ สะอาดสะอ้านนะ คันนี้เบาะผ้านะคะ สีดำสวยๆเลยนะคะล้อแม็กแต่งมาให้แล้วเรียบร้อย ไม่ได้มีการ remap เครื่องแต่อย่างใดสภาพโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน 100%สนใจสอบถามรายละเอียดทักแชท add ไลน์ดูคลิปเต็มให้จบ แล้วสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ ต่างจังหวัดซื้อได้ออกได้ทุกอาชีพ ไม่ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรทักเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วดูคลิปเต็มให้จบเจอกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถกระบะมือสองเพชรยนต์ค่ะพี่คะวันนี้ใครต้องการรถไปแต่งหล่อๆบ้างจัดมาเลยกับคันนี้นะคะ ตัว Isuzu d-max 1.9 S ปี 2019 ของเรา 4 ประตูนะ คันนี้คือ 4 ประตูแต่งแม็กมาให้ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มใดๆทั้งสิ้น ราคาดีๆนะ 399 เท่านั้นเอง 399,000 ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้น 7,000 เท่านั้น ใครสนใจค่ะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลย วันนี้อิ๋วมานำเสนอ บอกเลยคันนี้นะ รับไปนะ โปรโมชั่นมีให้จุกๆ ประกันหรือว่าล้ออะไรยังไง เราลองเข้ามาถามกันก่อน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างย้ำเบอร์อีกทีค่ะ 098 ค่ะ 706 7324 เบอร์นี้ทักแชท add ไลน์เป็นเบอร์เดียวกัน เป็นเบอร์ส่วนตัวเจอคลิปตอนไหนติดต่อได้ตลอด ไม่ต้องเกรงใจโทรมาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ รายได้นะคะขอ 14,000 บาทขึ้นไปนะคะ ลองทักเข้ามาถ้าต้องการซื้อท่านเดียวแล้วจบเลยนะคะ มีเครดิตอยู่นะคะ ใช้บัตรเครดิตผ่อนสินเชื่อ หรือมีบ้านมีรถผ่อนอยู่ไม่ต้องกังวลว่าภาระจะเกินนะคะ ลองทักเข้ามาดูนะคะ ที่นี่เงื่อนไขเป็นแบบพิเศษพิเศษกว่าที่อื่น ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแถมยังได้รถสวย คุณภาพดีเกรด A รถที่เนี่ยไม่พลิกคว่ำไม่ชนหนัก หรือไม่จมน้ำไม่มีทั้งสิ้นเล่มชำรุดสูญหายเราไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยๆ สภาพดีๆ ต้องรีบจัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าคันนี้สภาพดีสภาพสวยแค่ไหนนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ พี่ขามาดูจากด้านหน้าค่ะ ในส่วนของตัวไฟด้านหน้าค่ะนะคะ เห็นไหมคะใสเนียนกริบได้หลอดแบบซีนอนแล้วค่ะคันนี้นะคะ แผงกระจังหน้าด้านหน้าค่ะ โครเมียมชัดๆเลยนะคะ โลโก้มาจากศูนย์เลยคันนี้นะคะ โครงสร้างไม่มีแบบว่าชนหนักมาแน่นอนรถย้อมแมวที่นี่ไม่รับแน่นอน เช็คประวัติได้ทุกคันค่ะ ไฟตัดหมอกด้านล่างเห็นไหมคะใช้งานได้ปกตินะหล่อมากนะคันนี้ แต่ย้ำนะเครื่องยนต์นะยังเดิมอยู่นะคะ เพราะอะไรถ้ามีการดัดแปลงเครื่องยนต์ค่ะ ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนะคะนำรถที่นะคะโครงสร้างเดิมนะคะ เครื่องเดิมแล้วก็เกียร์เดิมไม่มีการกลับสีนะคะ หรือว่าที่เนี่ยไม่มีการนำมาแล้วมากรอไมล์เพิ่มนะคะ มายังไงไปอย่างนั้นเลยนะคะสำหรับตัวไมล์เนาะเหลี่ยมสีคมค่ะ สีขาวจากโรงงานนะ แล้วก็เหลี่ยมสีคมค่ะชัดนะคะ ชัดแจ๋วเลยนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้น พี่เห็นในส่วนของตัวรอยต่อไหมคะนี่สนิทมากนะคะ ไม่บุบไม่เบี้ยวไม่อะไรเลย ไม่อ้าเลยนะคะ ถือว่าสภาพโอเคมากๆนะคันนี้แล้วในส่วนของตัวล้อแม็กถ้าใครบอกว่าอยากได้แม็กเดิมพี่ลองทักเข้ามาเดี๋ยวหนูทำให้เดี๋ยวหนูจัดให้นะซุ้มลงซุ้มล้อค่ะเห็นไหม ไม่บุบไม่เบี้ยวแล้วค่ะลักยิ้มไม่เห็นนะคะแล้วก็ตัวฟิล์มค่ะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีฟูนะคะแล้วก็ไม่มีแบบเสื่อมนะคะเราดูแลให้ทั้งหมดนะคะด้านบนไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนคันนี้ได้กุญแจนะคะกุญแจต้องเรียนแจ้งว่าเป็นกุญแจแบบไขนะหรือใครจะไปเพิ่มเติมในส่วนของกุญแจรีโมทได้เลยคันนี้นะ มาดูด้านในค่ะ มาดูในส่วนของตัวด้านในค่ะโครงสร้างประตูนะแท้แน่นอนเดิม 100% พี่เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะซิลิโคนทุกอย่างนะคะเห็นไหม แน่นๆตึงๆนะแล้วก็แผงประตูค่ะด้านข้างคุมโทนสีดำทั้งหมดนะคะ เข้ามาในส่วนของด้านในค่ะตัวคอนโซลค่ะสะอาดสะอ้านนะคะตัวไฟ ฉุกเฉินนี่ใช้งานได้ปกติเลยเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูดีกว่านะคะคันนี้เป็นเกียร์ manual นะพี่นะนี่ครั้งเดียวนะคะติดเลยเรามาดูเลขไมล์กันเห็นไหมไมล์เพียง 68,000 เท่านั้นแล้วก็ในส่วนของวิทยุค่ะเป็นแบบ FM นะเราสามารถตรงนี้เรารองรับเลยเราสามารถไปใส่จอได้นะคะตัวแอร์แอร์เย็นมากๆเลยแอร์เป็นแอร์ manual ค่ะเกียร์แบบ6 speed แล้วเรียบร้อยคันนี้ตัวDDI นะ DDI Blue Power เครื่องยนต์แบบประหยัดแล้วนะคะเครื่องยนต์แบบประหยัดเป็นหัวฉีดแบบประหยัดแล้วค่ะในด้านของตัวเบาะค่ะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะเบาะผ้าสีดำนะคะแล้วก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดเห็นไหมตัวเบาะใช้งานเข้าไปเนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะคะแวะดูตัวในตัวของเสานิดนึง เห็นไหม ไม่ขยับเลยนะคะหัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะสติกเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนะคะ นี่เห็นไหม ตึงมากนะคะ ได้คันนี้ไปถือว่าโอเคเลยนะราคาลงมาจากป้ายแดงนะคะประมาณครึ่งหนึ่งเลยคันนี้ลงมาจากป้ายแดงประมาณครึ่งหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นนะคะใครต้องการหารถใช้งานชอบ4ประตูแล้วไม่ชอบยกสูงจัดมาเลยคันนี้นะคะ cab four cab ไม่ใช่ cab four ค่ะตัว cab four นะคะถ้าเป็นศัพท์ของทางที่เราเรียกนะคะ cab four ก็คือรถ4ประตูแล้วเป็นตัวเตี้ยนะคะในส่วนของ liner นะคะมาจากศูนย์เลยนะคันนี้ liner มาจากศูนย์แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมคะ ไฟทุกอย่างใสเนียนกริบ DDI เห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนี่ขอโทษทีนะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้เนาะเห็นไหมคะ ไม่บุ๋มไม่เบี้ยวนะคะ ใช้งานน้อยมากคันนี้ใช้งานเพียง 60,000 กิโล เห็นไหม68,000 กิโลเท่านั้น แล้วก็ไฟด้านท้ายค่ะใสเนียนกริบทุกอย่างครบจบในคันนี้แล้ว ใครสนใจอยากได้รถสวยๆ สภาพดีนะคะ ชอบนะคะ รถที่เป็นสไตล์ทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ ทั้งรถเก๋งแล้วก็ขนของขนสัมภาระได้นะคะ เป็นทั้งรถครอบครัว แล้วก็ขนสัมภาระได้เยอะต้องรีบจัดเลยสำหรับคันนี้กับ Isuzu d-max 1.9 ตัว S 4 ประตูของเรานะคะ มีเพียง 1 คันเท่านั้น ย้ำอีกทีปี 2019 ราคา 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ซื้อคนเดียวท่านเดียวได้เลย ซื้อคนเดียวท่านเดียวได้เลยนะคะ รายได้สัก 14,000 15,000 ขึ้นไป ลองทักแชทและแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง บัตรประชาชนใบเดียวก็รับรถกลับบ้านภายใน 1 วันได้ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ เจ้าหน้าที่เรื่องเอกสารวิ่งไปหาถึงหน้าบ้านพี่ไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลรถสไลด์เราก็มีบริการให้ที่นี่เรามีหมดนะคะ ใครชอบแล้วกดติดตามช่องไว้ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคัน ไม่ใช่แต่คันนี้ หรือต้องการหารถเก๋งรถอีโคคาร์รถพรีเมียม รถครอบครัวทุกอย่างมีครบลองทักเข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง หรือเรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลย อยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มาหาเซลล์อยู่นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่สวัสดีค่ะ